เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
อือ
เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วนั่งเล่นโทรศัพท์
โอ้ชาเขียวเป็นตาแซ่บหรือไม่ใช่ ร้านนี้แม่นบ่ร้านไหนแล้วใกล้ๆนี่บ่
เออ
โอ้ไปซื้อมากินประจำ
เออ
ร้านนี้ ค่อยแห้งไหมขอขอกินได้เลยบ่
กินแหม
กินกินได้อยู่เนาะ
เออแต่ว่าซื้อมาแพงอยู่เด้ สามสิบสี่สิบห้าสิบบาทพุ่นล่ะ
บายบ่ได้เลย
เอา สรุปให้สรุปให้กินหรือไม่ให้กินนี่
บายบ่ได้
กินโลด
กิน
กินรสใจเองเด้
เออแต่ว่าก็ซื้อมาแพงอยู่
เอากล้ากินอยู่บ่
กินโลดแต่ซื้อมาแพงอยู่
เออกินโลด
กล้ากินของมันอยู่บ่
โอ้ <laughs> บ่กินดอกจ้ะ เอาไปกินโลด
ซื้อมาแพงอยู่กินโลด
มันก็ว่าว่าเป็นตาให้กินเนาะ กินโลดแต่ซื้อมาแพงอยู่ว่าซะ
มี เออ
ผู้ใดสิไปกล้ากินแบบนี้น่ะ
เออ
หมายความว่าเขาต้องกินแล้วเขาต้องใจเองเด้
เออ
มีเหตุผลเลย ตัว อะไรเชื่อมาวะ
อิหยัง
มาที่ร้านน่ะ
มักซิดาเออหน่วยงามดีเนาะ
อืม แฟนสาลี่ผมนี่นี่
อืม
ตาแซ่บ กินได้บ่
กินโลดแต่ข่อยมันก็ซื้อมาเมื่อกี้นั่นล่ะซื้อมาสี่สิบห้าสิบบาทพุ่นล่ะ อยากกินก็กินโลด
อืม อืมทั้งหมดนี่สี่สิบห้าสิบบาทบ่
อืม
อืม
อยากกินก็กินเลย
เออเป็นตาแซ่บอยู่ไม่ใช่
เออซื้อมาเมื่อกี้นี่
เป็นตาแซ่บ เจ้าของเขาท่านได้กินเขากล้ากินอยู่บ่
ซื้อ แต่ซื้อมาแพงอยู่ดอกสี่สิบห้าสิบบาทพุ่นล่ะ
ยี่สิบกิน
บ่กล้า
กินกินจังหน่อยไปนี่
ยังบ่ได้กินอยู่ดิ
บ่ทัน
บ่ได้กินแต่แต่
เออซื้อมาเมื่อกี้ยังบ่ได้กินอยู่อยากกินก็กินโลด
กล้ากินแล้ว
ไม่ไม่ใช่กินได้บ่สรุป
กินได้
กินได้
เออ
อืม
เออแต่ว่าก็ซื้อมาเมื่อกี้นี่ข้อยยังบ่ทันได้ทันได้กินอยู่
นั่น เขาสิกล้ากินหรือเขาบ่ทันกินนะ
สรุปมันให้เฮากินหรือมันบ่ให้เฮากินบ่
กินโลดแต่ก็ซื้อมาแพงอยู่
นี่
ผมก็ซื้อมาเมื่อกี้นี่ล่ะยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่
นี่น่ะเหตุผลมันน่ะ ใครจะกล้ากินวะ
ขนาดบ่ด้านพ่อบ่กล้ากิน
บ่กล้าเนาะ
กินโลดสิเป็นหยัง แต่ว่าข้อยก็ซื้อมาเมื่อกี้นี่ล่ะยังบ่ได้กินอยู่
เอาบ่บ่กินบักชีดาก็ได้บ่กินบักชีดาก็ได้
จำซะเหลือเกิน
เป็นตาแซ่บซั่นแหม
อืม
โอ้ยนี่ก็ซื้อมาเมื่อกี้นี่
อืม
อยากกินก็กินโลด
กินกินได้บ่
แต่ก็ซื้อมาแพงอยู่เด้สิบบาทพุ่นนะของข้อยนี่
ฮะ
ผมก็ซื้อมาเมื่อกี้ก็ว่าสิกินนี่ล่ะ
เออ
กินอยากกินก็กินโลด
สรุปแกได้บ่กินได้บ่
กินโลดแต่ว่าก็ซื้อมาเมื่อกี้หิวข้าวก็เลยซื้อมาอยากกินแกกินโลด
อืม บ่กล้ากินเด้ เจ้าของเขาบ่ทันอนุมัติ
เพื่อที่กล้ากินบ่มัน
บ่กล้าแล้ว
กินโลดสิเป็นหยังซื้อมาเมื่อกี้นี่
บ่เกรงใจเด้อบัดทีนี้
เอออยากกินก็กินโลดสิบบาทพุ่นแล้วข้อยซื้อมาน่ะ
สิบบาทหวาเขาว่า ยืนยันความจริงแล้ว
อืมซื้อมาเมื่อ
สิบบาทคุณเด้
ซื้อมาเมื่อกี้เนี่ย
สิหวงปานนี้ก็เอาไปกินผู้เดียวโลดอาด
เออ
ฮะ
แต่สิหวงปานนี้ก็กินผู้เดียวโลดแต่สิบ่ปานนี้น่ะอีหลี
เขาบ่ห่วงเด้
บ่ได้หวงก็อยากกินก็กินแต่
บ่ได้หวงก็เป็นหยังกินโลดเพิ่งซื้อมายี่สิบ สามสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทแต่บ่ทันได้
เออ
เออ
กินอยู่
ยังบ่ได้กิน
ซื้อมาหิวข้าวบ่ทันได้กินอยู่พากันกินโลดเจ้าสิกล้ากินอยู่บ่
บ่กล้าแล้ว ไอ้จะกล้ากินอ่ะ
กินโลด
ไอ้หมูพวกกินซ้ำนี่ก็บ่ได้แหม่
กินโลดสิเป็นหยัง เอาอยากกินก็กินแต่ก็ซื้อมาเมื่อกี้นี้ยังบ่ได้กิน
นั่นแล้ว
นี่ไอ้คำว่าเมื่อกี้
อยู่หิวข้าว
นี่แล้วประเด็นครับที่ว่าซื้อมาเมื่อกี้บ่ทันได้กินนี่
นี่แหละ เมื่อกี้นี่แหละอืม
บ่ได้สิไปกล้ากิน
ไผจะกล้าแกะ
โอ้บ่ได้แพงเลยล่ะอยากกินก็กิน
บ่ฮู้อยู่ว่าบ่แพง แต่ไผสิกล้าแกะ
แกกินโลดแต่ข่อยก็ซื้อมาเมื่อกี้นี่แหละข่อยหิวข้าว
นั่นไง ก็เมื่อกี้นี่แหละอืม
โคตรโคเว้ย ว่าแต่สิขอกินยากปานนี้ปะ เฮาไปกินเหล้าเฮาซื้อไว้ขวดใหญ่น่ะ
ไปเฮา
ไปเฮา
ฮะกินเราบ่
เออ
เออ
เอาเอาเอานี่ไปกินน้ำ
บ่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 
บ่บ่บ่เป็นหยังเอาไว้โลดเอาไว้กินโลดมึงน่ะ
จะเอาไว้รถ
เรา
บ่สิสิไปกินน้ำนะ
เราบ่เราพวกกูออกเงินกันซื้อคนละเครื่องก็ไม่ใช่เราขวดใหญ่น่ะ พวกกูพากันกินสองคนบ่เป็นหยังกินได้อยู่สองคนน่ะถ้ามึงสิไปกะ กะบ่เป็นหยังแต่พวกกูออกกันแล้วออกกันไว้แล้วนะคนละเครื่องขวดใหญ่น่ะ
เอา
ถ้าถ้าบ่เกรงใจกะกะไปก็บ่ได้ว่าเออ
เอาอันนี้ไปกินน้ำบ่บ่ดีก็บ่
บ่บ่เป็นหยังมันมันบ่เข้ากันมันบ่เข้ากัน
เอาบ่
เออ
ไปกินน้ำแน่
เดี๋ยว
เอานี่ไปน้ำ
เอากลับไปที่ร้านแต่พวกกูกันออกเงินกันแล้วเด้สองคนน่ะจ่ายเงินไปแล้วเด้
เอาออกเงินกันสองคนเนี่ย
เออถ้าบ่เกรงใจกับไปกับบ่ได้ว่าถ้าบ่เกรงใจน่ะ
เอาบ่บ่เอานี่ไปกินน้ำบ่
บ่บ่มันบ่เข้ากันเออ
มันอยู่ใน
กินไปโลดกินไปโลดเออเดี๋ยวพวกกูไปกินสองคนว่าพวกกูออกเงินกันไปแล้วสองคนนะ
อยู่นะ
เออ
กินน้ำบ่ได้บ่
เอาถ้าสิไปกับไปแต่พวกกูออกเงินกันใจออกเงินกันแล้วไหม
ได้
มึงบ่ทันได้ออกนำพวกกูเด้แต่ก็บ่เป็นหยังคันจะไปก็บ่เป็นหยังบ่ได้ว่า
เดี๋ยวพ่อ
สิให้กินน้ำบ่ล่ะ
เอาเอาบ่เกรงใจก็มา เออแต่พวกกูออกเงินกันแล้ว จ่ายเงินไปแล้ว
ได้แล้วแล้ว
เออ ไปไปได้ครับพอหลายคลิปพอ
อิหยังวะ ทาง